สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินค่ะ เสาร์วันหยุดค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 กว่าจะอัปโหลด กว่าจะส่งคลิปออกกะคงประมาณ 6 โมงเช้าที่นี่ ก็คือตรงกับเวลาเที่ยงวันของเมืองไทยวันอาทิตย์นะคะ มาค่ะ หาแนวกินมากินเป็นหมู่ปานะ หาเพื่อนกินออนไลน์ ได้ข้าวเหนียว กับอาหารเยอะเลย เดี๋ยวสิไล่ไปทีละอย่างนะคะ ว้าว อาหารวันหยุด อาหารกินทั้งวัน อันนี้เป็น KFC สไตล์ปานะคะ ไม่ได้ทำนานละ รสติกกามาซาลาค่ะ อันนี้เป็นรสธรรมชาติ อันนี้เป็นรสติกกา อันนี้เป็นซุปหัวหอย หอยเชอรี่ค่ะ ของเวียดนาม อันนี้เป็นส้มตำ แครอท หอนๆ อยู่นะคะ หมกใบขี้เหล็ก อร่อย มีแบบ เม็ดมันนะคะ เขาจัดแพ็กเกจสวยงาม เอาใบที่แก่ลงข้างล่าง แต่ก็แก่ไม่มากนะคะ แล้วก็เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา ก็ใบอ่อนขึ้นเรื่อย อ่อนขึ้นเรื่อย แล้วก็เป็นยอดของดอกขี้เหล็กนะคะ ใส่ผักอีตู่ค่ะ ใส่กะทิด้วย มันถึงกลมกล่อม ซื้อมาห่อหนึ่ง 40 โครน ประมาณ 120 นะคะ ได้หมกหนึ่ง อร่อย มีไก่อยู่ข้างล่างไหมคะ ไก่อยู่ก้นในก้นหมกเลย ยอดผัก มันช้ำหนาวนะ ผักบุ้งเนี่ยค่ะ ไปซื้อมาเนี่ย ใบงามๆ ใบอ่อนๆ นะคะ อย่างสวยงามอยู่ในร้าน ปะถือฝ่าความหนาวมานะคะ ช้ำหมดเลย ปาก็เลยตัดปลายออก -18 19 องศา ติดลบนะ ผัก ขึ้นรถบัสเนี่ย เดินกลับบ้าน เดินลงจากรถบัส เดินกลับบ้านนี่ โอ้โห ช้ำเลยผัก ถ้าซื้อแล้วขี่รถยนต์บ่เป็นหยังค่ะ ผักยังช้ำขนาดนี้ คนจะขนาดไหน ในส่วนปลายของมือของเท้าเนี่ย กระดูกเล็กๆ เนี่ย กระดูกจนพลอยหมดค่ะ แป้ง ทิ้งแป้งเลยค่ะ เบิ่งผักกันเลยนะคะ ต้นอวบมาก บำรุงสายตานะคะ ผักบุ้งกับแครอท อีกไม่นานก็จะได้ไปเก็บกินที่ต้นแล้วนะ ไม่ได้ซื้อเขาแล้วนะ อยู่บ้านเมืองไทยนะคะ ขี้เหล็กนี่บ่อึด แกงแล้วแล้วแบ่งกันกินนะคะ บ้านละถ้วย หัวไชเท้า มะยงชิด ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ กินยังไม่หมด แต่เอาไว้ในตู้เย็นค่ะ เอาไว้ในตู้เย็นมันก็เก็บไว้ได้นาน ไว้กินยามต้องการความหวานเนาะ แล้วก็ความสดชื่น น้องหมาป่า ถ้าจะเช้าขนาดนี้บ่ตื่นค่ะ บ่มีเสียงฮ้อง เอาชิมรสชาติธรรมดาดิ อันนี้เป็นรสอินเดีย ปานิปุรี อยู่ข้างหลังมันไง อันที่เป็นก้อนกลมๆ ก้อนแป้ง กินทุกวันกับน้ำมะขาม อาหารว่าง ซึ่งท้องเนี่ยไม่มีโอกาสว่างเลย ขอทิ้งแป้งนะ กินแค่บางส่วน ตัวนี้แก้เลี่ยนได้ดีนะคะนะ ใบที่เหลือ ช้ำนิดหน่อย ยังบ่ลุยถึงไก่เลยค่ะ น่องไก่ ใช้เวลานานนะคะเนี่ย กว่าจะมั่นใจว่าไก่สุก ไม่แย่นะ ใช้ได้ ก็กินหลายแล้วค่ะ กินหยุดไม่ได้เลยอ่ะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยว ป้าต้องออกไปข้างนอก กับน้องหมาค่ะ ในขณะที่ยังไม่มีจราจร ยังไม่มีคนเที่ยวเข้าเที่ยวออกบ้านเนาะ วันหยุดแบบนี้เงียบค่ะ ถนน ก็จะปล่อยให้เขาเดินเลยแบบ ไม่ต้องใช้เชือกนะคะ อันนี้อร่อย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย ไข่เลย ไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อย กินตั้งแต่เด็ก แล้วจะกินไปตลอดชีวิต หิวแท้ๆเนี่ยกินกับข้าวเหนียว กินกับน้ำปลาเนาะค่ะ ซีดน้ำปลาใส่ กับแจ่วบองเนี่ยแซ่บขนาด กินเอาวิตามินเนาะ ไข่ ตอนนี้จะค่ำกันค่ะ หมกใบขี้เหล็ก เนื้อมันมักจะเป็นสีชมพู ตอนนี้เป็นสีช้ำๆเนาะ ถ้าเป็นสีชมพูหน่อยมันก็เหมือนแบบเกือบจะไม่สุก แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยแน่ๆว่าไม่สุก ไก่มันมักจะเป็นสีแดง สีคล้ำๆตรงกระดูก ของหวานค่ะ ทำได้หรือเปล่า ดื่มน้ำก๊อก ตี 5 ครึ่ง ไม่มีความเปรี้ยวเลยนะ หวานสดชื่น ถ้าซื้ออยู่เมืองไทยเนาะ กะสิต้องถามแม่ค้าว่าหวานหรือเปรี้ยว เพราะว่าถ้าจำชื่อมันมีสองอย่างที่เหมือนกันเนาะ มันจะจำชื่อไม่ได้ว่าอันไหนหวานอันไหนเปรี้ยว แต่อันนี้คิดว่ามันเป็นมะยงชิด ที่มันหวาน หรือว่ามันก็มีมะยงชิดชนิดเปรี้ยวก็ไม่รู้นะ หรือว่าระหว่างมะปรางกับมะยงชิดเนี่ย คอมเมนต์ให้ปาหน่อยนะว่าอันไหนมันหวาน แต่ตัวนี้คือหวาน ปาคาดว่ามะยงชิด ถ้าเปรี้ยวเนี่ยก็สิบ่ได้กินกันปานใดละค่ะ บ่ซื้อกิน ถ้าของเปรี้ยวนี่เราไปกินที่เมืองไทย ถ้าของหวานนี่ซื้อกินอยู่ มะม่วงเปรี้ยวนานๆกินที กินกับลาบปลาดุก กินกับลาบกบ ใส่มะม่วงเปรี้ยวนะคะ กินเอาวิตามินซีก็ดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวผักผลไม้นี่ เดี๋ยวอีกหน่อยกลับไปเก็บกินที่บ้านฟินๆละ ตูมซาอุนี่กินกับก้อยกับลาบนี่ค่ะ แซ่บขนาด เป็นสิ่งที่ไม่มีขายในต่างประเทศคิดว่านะ ใบมะตูม แต่ว่าทางอเมริกาเนี่ยบางส่วนอากาศร้อนเหมือนเมืองไทยก็จะปลูกได้นะคะ ผักไทยในอเมริกาบางโซน แต่ที่นอร์เวย์ไม่มีนะคะ นั่นแหละ ก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ ผักติดฟัน